สวัสดีค่ะ เราถึงอาณาอาณาจักรลุงป้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทักทายพี่ๆยูทูบเบอร์กันนะคะนะคะ FC นะคะ ติดตามชมน้องเคซี่นะคะ ชมโฆษณาให้น้องเคซี่ด้วยนะคะ พี่ๆยูทูบเบอร์ก็อยู่กันเต็มเลยนะคะกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลยนะคะนะคะ เราก็จะเข้าไปสวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่คือนะคะอาณาจักรลุงพลนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะ นี่นะคะ เราถึงแล้วนะคะ เราจะเข้าไปทักทายพี่ๆกันนะคะ ตอนนี้พี่ๆยูทูบเบอร์ก็อยู่กันเยอะแยะเลยนะคะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
เราสมัครหนุ่มโสดนะคะ ไปนอนกับน้องเคซี่
ที่ไหน
ใกล้ๆนี่แหละ สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นี่
สวัสดีทุกท่านค่ะ
โสดหนุ่มโสดนี่ไงหนุ่มโสดอยู่
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เอบยิ้มหนุ่มโสด
โสดจริงหรือเปล่า
ขับคน
เฮ้ยก็นี่ค่ะมาถึงเลขหลายช่องแท้เนาะ
บ่ได้ถือเคซีถือบ่
บอก
เห็นเรามาคอมเมนต์ในคลิปอยู่ว่างนึงน่ะ
เฮ้
บ่เอาเมื่อกี้
ย แม่มาต่ออยู่ตรงไหนคะ
แม่อยู่บ้านหลังเขียวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แม่ไม่รู้จักชื่อหมู่บ้านเลย
เอ้าไม่ไม่ใช่ตรงสี่แยกแล้วตรงเลี้ยวตรงเดียวตรงไหน
ตรงนี้ตรงไหนมากับตัน
ออกไป แยกกุดเรือคำ
ถ้าถ้าไปนี่แยกปุ๊บเลี้ยวซ้ายครับ
อ่าเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายปุ๊บเจอโรงสีอยู่ขวามือ
นู้เขาเรียกบ้านอะไรนู้นี้
หอหอตลาดกว้างๆไป
คุณเลือกคำบอก
แมนครับ
เลยตลาดอีก
อ๋อแล้วตลาดออกไปอีก
อ่า ตรงขวาจะเป็นเหมือนโรงสีตรงข้าม
ตรงข้ามโรงสีอะครับ
อ๋อ แสดงว่าเคซี่ไปว่าฮอด เมื่อกี้เคซี่ไปมาอยู่
แล้วเคซี่ได้บ้านเป็นหลังเหรอ
ไปว่าฮอด ก็ก็นี่ไง ก็อยู่ตรงนี้ไงเห็นไหม ขวามือน่ะ
ยังยังไม่เห็น
แต่ว่าก็เต็มแล้ว
อยู่กี่คน
กับลูกสามคน มันจะมันจะเป็นมันไม่ใช่หลังก็เหมือนแบบ เขาเอิ้นว่า modern เขาเอิ้นอิหยังเกาะเดี๋ยวจะเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งในคลิปก็ได้
ขึ้นจากบาท
เดือนละสามพัน
โอ
โอ้
โอ้เดือนละสาม อยู่ใกล้ๆด้วยเนาะ
ใกล้ด้วย
ใกล้
เสร็จกับตันแน่
ฮะ
เจอกัน เจอกัน
อ้าวกัปตันอีกแล้วเหรอ
เจอกันยินดีต้อนรับสุภาพบุรุษนะคะ
โอ้ยพี่มานาดีกว่า พี่มานาดีกว่า
เอสชิดดีกว่าครับ
ฮะ
ได้บ้านน้องเคซี่รองรับทุกเพศทุกวัยค่ะนะคะ
ชิด ชิดเอ้ย
พระเยซูจะสิเป็นน้องน้องข่อยบ่มือแรง
ชิด
นะคะ บ้านน้องเคซี่ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ รวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ
เคสี่มาสวนไปอยู่นั้นแม่ออกจากบ้านเขียวซะเจ้า
อ๋อเจ้าเจ้าไม่ได้ไปต่อ เจ้าต้องออกจากบ้านเขียวไปซะเดี๋ยวนี้เลย
ไปอยู่กับเคซี่เดี๋ยวนี้
อืม ไปอยู่กับเคซี่บอ
ไปจ้า
ปาสิพาไปขึ้นเงินนี่ค่ะว่าถือลอตเตอรี่ว่าแมนติอมใส่คมเขิน
จะไปขึ้นสวรรค์ ฮะฮะ
ผู้ชายข่มขืนด้วยนะ
ไม่ใช่ของเพื่อนค่ะ
ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานผมก็ถ่ายเองครับ
เฮ้ยเคซี่ทำไมไม่มาเมื่อวานวะมิสแกนน่ะ
แล้วทำไมไม่มาเมื่อวานเนี่ยเออมิสแกนเขามา
เห็นอยู่
เห็นไหม
นั่งอยู่เห็นนั่งอยู่บ้านนี่
เป็นไงสบายดี
สบายดีค่ะกล่องจะคือตัวแท้
อยู่ดีมีแห้ง ก็
นาได้กล่องคือใสแท้
เคซี่ถ้าเจอเคซี่นี่ม่วนกุ๊บ
มวนนะเราอยู่บ้านนี่เด้อล่ะบ้านจำปาดงนี่
เห็นไหม
เออ
เบนแกอะ
อืม
เห็นบ่อันบีเอ็มเพิ่นขี่มา
ปั่นจนกางเกงเปียก
เออ
บอกขาด
นะเป็นไงอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งจ้าทาย
เออ
เอ่อเคเคที่ชอบตรงไหนของชิดครับ
ทาย ฮะ
ชอบทุกตรง
ไม่รู้ว่าจะชอบตรงไหน
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้
สเปคตรงไหนครับ
มันมีตรงไหนเห็นมากอยู่เลยล่ะนอนลงกับว่าซ้ำกัน ยืนกับว่าซ้ำกัน
อุ้ยเออดีว่ะ
อ๋อ ชิดเป็นคนมีเสน่ห์นะ
อ่าถ้าหันหลังซ้ำกันเป๊ะ
เหมือนที่เต่างอยเลย
ต้องขยับ
พี่มาต่อย
ต้องขยับ
เอาบอกต้องผมเหมือนครับพี่น้อง
สบายแล้ว
แล้วมาไหนดิ
มาคนเดียว
ดีใจ
ได้ที่พัก
พี่น้อง
ได้ที่พักได้แล้ว
อยู่ใส่ละ
นี่ไง ออกไปบ้านนี้อยู่ขวามือ บ้านหลายๆหลัง
ไปไปจัดการกันนะ
มันจะเป็นล็อก
เอา
เคซี่เดือน
เป็นห้องเป็นห้อง
ไปเช่าหรอบ่สามพันสองพันเดี๋ยวละสองพัน
ละสามพันเลยเหรอ
สองพันมาจำพันหนึ่งเออ
อ้ายไปถามแล้ว
นั่นล่ะ
อ้ายไปถามแล้ว
นั่นล่ะ
เออเจ้าของบ้านอยู่อันหมองนั่นน่ะ
แมน
ก็อยู่น้ำเพลินสัตว์
เออล่ะ
เจ้าคือว่าเอา มันมันวางแค่หลังเดียวแมันบ่
เออวางแค่หลังที่สองหลังเดียว
เออ มันได้บ่เลิศบันไดเด้แต่เขาก็อยู่ไป
อืม เรารู้สึกว่าแบบอัน
ฮะยังยังก็
ครับเป็นกำลังใจให้กับมา
ตอนนี้เราก็สวัสดี
ตีมาฟันนะ
พี่ๆแล้วนะคะ รวดเร็วทันใจมากค่ะ นี่นะคะ
เคซี่ขนของมาแล้วเหรอคะ
ขนของมาแล้วค่ะอ้า
เอาทักทายอีก
พาพาผู้สาวมานำเด้อน้องพับเพออีกตัวหนึ่งรุ่นรุ่นเดียวกันเลย แม่นจ้าได้ผู้สาวคักๆบัดนี้
เดี๋ยวนี้ค่ะค่ะ
ได้เมียคักๆบัดนี้บ่ได้บ่ได้เด้ผู้สาวอยู่ในรถตาฮักกะด้อขาวๆตัวเดียวกันเลยทำงานรวดเร็วมากเนาะ
ได้หลานก็ข่าวดีแล้ววะ
ป๊าดใช้เวลาแป๊บเดียวหนึ่งเนาะแม่ว่าต๋อยจะพาไปเล่นน้ำตรงนู้นใช่ไหมคะ
แม่ไม่ไปได้แม่กลัวปิง
ฮะก็บอกไปทั่วเลยแม่
แม่ไม่มั่นใจแม่ย่ามันมีปิง
ไม่มีหรอกแม่มันแต่มีฮวกแท้นี่ ลึกไหมคะคุณแม่ นะคะ นี่ก็นี่ค่ะ
มานอนตั้งแต่คืนนี้เลยเหรอ
อืม
อยู่ยาว
ดูไปเรื่อยๆ
แม่อยู่โน่นเด้อเขาจะไปกินข้าวเย็นกับแม่เด้อ
อืมบ่ยากดอก
บ้านเขียวเหรอเด้อ
สิไปเลาะเบิ่งบ้านเขียวอยู่
อืม
ไปนี่เลี้ยวซ้ายไปแม่นบ่
งอน
เลี้ยวซ้ายออกไปเกือบมันโค้งไปแล้วแม่นบ่เลยโค้งไปแล้วแม่นบ่เออนั่นล่ะหนูบ่ทันได้ฮอดโค้งหนูกลับมาก่อน
ลงสีเลย
ลุงจิมมี่สวัสดีค่ะ
ลงสีอยู่ขวามือ
ค่ะโรงสีอยู่ขวามือนะคะ แม่ๆๆไปมาเล่นตมกันไหมคะ
โอ้
คุณไปร้อยน้ำน้ำกัดอยู่คุณไป
นะครับ
เออไอ้ซิกับอันหนูว่ายน้ำแข่งกันคือสิม่วนเนาะ
เนาะ
นี่ไปจั่งซี้ไปจั่งซี้
ไปแม่เอทีไปแม่
ไปเข้าไปนัวเนี่ยกันในน้ำ
ว้าย
ได้ล่างตูดพร้อม
เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้นี่
ว่าดีให้ ฮะ
เมื่อกี้เห็นยังเมื่อกี้นะ
เฮ็ดหยังอ๋อโชว์แหม
ยั่ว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 
โอ้ยั่วยั่วโอ
ยั่วๆแหมอืม้ยั่วๆไปเออ
ประหยัดหำแป๊ดวะ
บ่ตอนเย็นเรามีกิจกรรมอะไรกันคะ
อ๋อ ตอนเย็นเหรอคะ ตอนเย็นเดี๋ยวคืนนี้เรา
อ้าว
เราจะทำอะไรกัน
อ้าว คือเสียงอิหยังคือเลิศแท้
เสียงเขียด
บ่
เสียงเขียดจะนะ
บ่ได้ยินเสียงเขียดเสียงกบจั่งซี้โดนแล้วเดะ
เสียงเขียดแต่หน้าน้อย
โอ้ยแม่ได้ยินตลอด
คือเลิศแท้พู้นน่ะ ไอเดียไปโรงเรียนแล้วแม่นบ่
ไปแล้วเดี๋ยวโทรหานางก่อนนะ
อืม โทรหาลูกแหน่
นางไปโรงเรียนเลย
ค่ะเราก็เจอ เราก็สวัสดีพี่ ๆ ยูทูบเบอร์ทุกท่านแล้วนะคะ
ไม่ใช่เหรอ ตอนเช้าบอกว่าจะเอา
ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะช่างพงกำลังทำงานพี่พงษ์สวัสดีจ้า
ก่อนเที่ยงยี่สิบคลิป แล้วก็ช่วงบ่ายเอาสามสิบไม่ใช่เหรอ
จ้านะคะ
ได้ยินว่าอย่างนั้นนะ ในคลิปผมมีหลักฐานนะก็มาแล้วเนาะ
ตอนนี้ลดนะครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่สี่
ยี่สิบเราแล้วครับ
อันนี้คือครัวกลางลุงนะคะเรียบร้อยแป๊บเดียว
ครับตอนนี้ก็เอาเคซี่กลับบ้าน
อันนี้ก็โซลาร์เซลล์มีไฟกลางคืนด้วยนะคะ
คืนนี้ คืนนี้ขอนอนกับเคซี่ได้ไหม
ทุกสิ่งทุก ได้ค่ะ มื้อ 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 มื้อแลงเรามานอนนี่บ่ เรามานอนนี่บ่มื้อแลง
ว่าอันลุงจิมมี่ครับ อันนี่เด้เพิ่นพากันนอนอยู่นี่เด้
อ๋อ โอเค นะคะ ลุงจิมมี่นอนอยู่นะคะ
เจ้าพากันนอนอยู่นี่
บ่เป็นหยังนะคะ อันนี้ก็คือมีไฟด้วยนะคะ
อาบน้ำใช่ละเคซี่
สวัสดี น้าภาสวัสดีค่ะ ค่ะ
เอ้า
ฮะ
แม่พากับมาสิ
แม่น ย่าพาก็มา
มากับผู้ใดล่ะ
มากับรถ
เอาเพิ่นมากับไผ
ต้องเบาเนี่ยร้านนะครับ
ทำวิ่งไปหมดแล้วไผมาครับทุกคน
ไปมาอีก
โอ้
ไผมาไผมา
มาแต่ใส่อีก
จะใส่อีก
ประเทศไทยไปเบิ้งนะครับ
โอ้มาแต่ใส่กันอีกย่าสวัสดีครับ
อ๋อคุณยายพา
น้าแมงสวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะ
ครับผม อันผู้อยู่ข้างหลังสวัสดีครับ
มา อุ้ยลำอีหลอกบัดนี้พี่น้องอืม
นอกก็มีผมวิทย์เก็บมา
พูด
คุณยายพาสวัสดีครับคุณยายพาครับ
วิทย์เก็บมาเช้านี่ เอาเมื่อเนี่ย
มาอยู่ข้าพุ่นอ่ะ
เอาเมื่อนำ
สวัสดีครับผม
มาเต้ทางใด
โอ้ยเขาเจะหากันทึบๆอยู่
เออ หืม
มาเต้ทางใด
มาแต่บ้านพุ่นแหล้วอยากมา
มาก่อน
ป้าก็ได้อยู่บ่หลาย
บ่หลายๆ
คิดเนี่ยแบบมากครับ
อืม
บ่หลายๆ
แต่ว่าอยากเอาหลายๆอยู่มันบ่ได้เนาะ
เอาอัน งาน ลูกชายเจ้าไปใส่
จักเด้อเด้อมันเหียไปไสซั่น
เอามาหรือบ่เห็นลูกชายเลยเจ้าคือมาจังไหน
บ่
ลูกชายเจ้าไปใส่
โอ้ยจักแล้ว
เอาทุกวันอยู่
ว่าเพิ่นอยู่นี่อยู่
วังเยี่ยมน้ำกันบ่แม่นบ่บ่อยู่อยู่นี่ก็บ่อยู่
ฮะ บ่
เออ
โอ้ยจักแล้วยากกับบ่จักเนาะ
เอา
ยาก
สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ
อ้อมได้อยู่บ่?